ค่ะพี่น้องว่าสิมาเก็บยานางพะนะว่า ยานางอยู่ไสละบัดนี่ ยานางอยู่ไสมีแต่เขี้ยตดหมาแท้ โอ้ยนี่มีแต่ใบน้อยๆยานางก็ได้ ขุนลงไปทางล่างมีแต่ใบน้อยๆเฮ็ดจังใดมันสิได้เอ้านี่นี่เขี้ยยานางสิไปซุป สิไปเฮ็ดซุปใส่ซุปหน่อไม้ นี่แหละนี่ มีบ่กี่ใบเอง ต้นน่ะเขี้ยต้นหมามันมาถ่วมเบิด โอ้ยแม่มันเหยียบ เหยียบมะละกอหมดเลย หว่านมะละกอไว้ เจ้าของมันมายางเหยียบ ก็จะบ่เกิดดอกกันไปเบิดแล้วบ่เกิด ไม่เกิดไม่เกิด ค่ะ นี่แหละค่ะ ต้นลำไยก็งามค่ะ มีแต่ต้นเตยละงำมันเบิดค่ะนี่มีแต่เขี้ยยานางก็ได้สองสามใบ นี่ละ เขี้ยยานางโอ้ขุนปูนลงไปหุ่น เขี้ยยานาง มีบ่กี่ใบ มันสิเป็นตาได้กินบ่ได้เขี้ยยานางมื้อนี้ แต่เขี้ยยานางเขี้ยยานางงำกับอัน อ่าเขี้ยตดหมา สิได้กินซ้ำบ่บูเบิ่งทรงก็ได้ มีแต่อันใบเตยมางำเบิด สิไปบอกเขาเจ้ามาตัดเอาใบเตยกัน ไปเฮ็ดน้ำเต้าหู้ บอกเขาเจ้ามาเอาใบเตยไปเฮ็ดน้ำเต้าหู้เนาะค่ะเสียดายมัน ว่าสิถางถิ่มมันหลายโพด ว่าสิถางอันต้นอันใบเตยถิ่ม เพราะว่ามันหลายแฮง หลายมันก็บ่มีประโยชน์หยังเด้เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังมันก็รกซื่อๆ ก็เลยว่าสิถางถิ่มซะเด้ เบิ่งหั่น ต้นลำไยก็สิขึ้นมางำอีก ต้นน้อยนาก็หน่วยดกกากสากน้อยนาก็ได้ มีแต่ของกินเด้อค่ะอยู่นี่ก็ได้มีแต่ของกิน ปลูกไว้นำข้างรั้วข้างแคข้างลานเฮามีแต่ของกิน เบิ่งแหน่สิว่าจะมาเก็บยานางพะนะว่านั่น ยานางหยังยานางบ่มีจักต้น มันเลื่อยลงน้ำเบิด มีแต่ยอดตำนินล่ะพุ่น มีแต่ยอดตำนิน ยอดตำนินน่ะเป็นหลายอยู่ยอดตำนินเนาะค่ะเนาะ หกหกหกเนาะค่ะ มันหก หกหายหกขาด ต้นใบชะพูกะเบิ่งแหน่ใบชะพูกะ ของงำตายเบิดใบชะพูก็ได้ ใบชะพูก็งำตายเบิดต้นอันนี้แหละต้นนั้น ต้นเตยแล้วมันงำมันตาย อืมก็เลยบ่ได้หยังเลยใบชะพูก็ห่วยละแมงเบิด ค่ะก็สิได้ปลูกใหม่ละเบิ่งทรงก็ได้เนาะค่ะเบิ่ง น้อยหนาก็หน่วยโดดเด้น้อยหนา หน่วยนะหน่วยสูงๆพุ่นเนาะค่ะเนาะ